สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพุ้นไปต่อครับรับบทเป็นพระเอกเรื่องลูกพี่ลูกน้องสิทคของเรื่องใหม่เรื่องนี้แหละครับโอ้โห,โโหเล่นไม่ทันเวลาแล้วมาตบซะเลยพ <c oughs> ี่ <c oughs> นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ <c oughs> พวกเรานี่จะกัดกันทั้งนอกจอและในจอเลยครับก็อย่างนี้แหละครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยมันเป็นตัวชูโรงใช่ไ้มครับใครตัวชูโรงนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมโตโน่ภาชินครับรับบทเป็นพระเอกในเรื่องนี้ สวัสดีครับผมกันนภัสนะครับผมรับบทเป็นพระเอกจากซีคอมรูปพี่ลุกน้องตัวจริงเสียงจริงไม่สมรรถเหมืใครบางคนครับพี่ว่าการที่เป็นพระเอกนะครับพี่สงสารช่างไฟเขาถ้าการพระเอกเนี่ยเปลืองไฟเลยนะครับึีนม้พี่จะไม่เปลืองไฟนะครับแต่ว่าภาพลักละครเนี่ยแย่แน่ๆครับทำไมครับกันก็เขาเอากุ้ยเป็นพระเอกไงครับวันนี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมรู้จักกับบ้านหลังใหม่ของพวกเราครับไปรู้จักกับนักแสดงลูกพี่ลูกนน้องครับสวัสดีครับ กันเลยเอาละครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมเลยครับสวัสดีค่ะมัทมีพิมดาวพนิสมัยนะคะรับบทเป็นจ้าจ๋าค่ะเป็นลูกสาวของน้ำหมงแล้วก็เป็นพี่สาวของเจเจค่ะนี่คือนางเอกของเราเดี๋ยมายุ่งเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเอาห่วงด้วยไปเลยน้ำไปเลยน้ำจริงๆอยู่นี่ สวัสดีค่ะน้องพลอยธน,นิดาธนาวัน์ค่ะรับบทเป็นอมอค่ะเป็นลูกของหมอตั้มค่ะแล้วก็เป็นลูกของธาราดาค่ะแล้วก็เป็นน้องของสองคนนี้ด้วยค่ะครับสวัสดีครับปูนวัฒนิวารวงนะครับรับบทเป็นหมอตั้มเป็นพ่อของลูกอ,อมเป็นสามีของคุณธาราดาเป็นลุงแท้ๆของน้องปั่นลุงแท้ๆของพุใช่สวัสดีค่ะกวางกมลชนกเขมยุทินนะคะรับบทเป็นธนรดาค่ะเป็นภรรยาของคุณหมอตั้มเป็นคุณแม่ของน้องอมนะคะ ก็เป็นคุณอาแท้ๆของท่านว่าเป็นไปเยอะแยะไปหมดเลยค่ะครับสวัสดีครับผมเป็ดเชิญจะยิ้มกันดีกว่านะครับเี้ยนะครับเป็นเล่นเป็นน้ำมงมีเพื่อนบ้านเป็นหมอตั้มครับลูกสาวจัาจ๋ากับเจเจสองคนสวัสดีครับผมติ๊กเจษดาพรระวังไว้นะครับพี่ติ๊กเพราะผมเฟรมมาแล้วครับรับผมเปนชลินนะครับรับบทเป็นเจเจนะครับ สวัสดีค่ะหน่อยอุ่นเรือนราโชตคะ่ะรับบทเป็นแ,แม่บ้านชื่อบานเย็นค่ะสวัสดีครับผมเฮีย,ยมหมูบางรักซอยเก้าครับผมสวัสดีครับผมอูเป็นต่อครับเฮ้ยน้าเอ้ย,อยสลับกันครับผมอูเป็นต่อครับรับบทเป็นเอ่อซูปเปอร์เชฟมือทองของเฮียมหมูครับก,กุ๊กเป็นกุ๊กชื่ออะไรชื่อเบิ้มครับเบิ้มผมเฮียหมูบางรักซอยเก้าครับก็เปลี่ยนใหม่มาเป็นคุณวิโรจน์ครับพอครอครับพนักนานขับรถครับ ผมโตนโน่พายินครับรับบทเป็นธันวาเป็นพระเอกเป็นกัปตันที่มีสเสน่ห์และหล่อที่สุดในเรื่องนี้ครับผมค <c oughs> รับผมต้องมาถึงส่วนที่สําคัญที่สุดของที่สุดของที่สุด <c oughs> นะครับผมก็คือผมครับผมนภพัทอินใจเอื้อนะครับผมรับบทเป็นปันครับก็เป็นพระเอกนะครับผมที่เ, <c oughs> เป็นพันธรักหนุ่มนะครับผมที่ทํางานอยู่กับงานศิลปะหอมมากครับพี่พันธรักหนุ่มที่ทํางานอยู่กับศิลปะนะครับผมแล้วก็ชอบอ่านหนังสือที่สำคัญครับฉลาดกว่ามันมากเลยนะครับผมก็เป็นคนที่ คุณพ่อคุณแม่เสียตั้งแต่เด็กๆนะ <Wow. S 1> แล้วก็ยุ่กับคุณแม่ลุงตั้มนะครับผมแล้วก็คุณป้าธราดานะครับผมครับผมผม,ผมว่าอย่าไปฟังเขาเลยครับเพราะว่าฟังแล้วก็งงเดี๋ยวผมจะอธิาบายแบบและเอียดอีดแล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจนะครับคือว่าคุณอ, <ắng> อาผมไปแต่งงานกับลุงของมัน <ắng> ผมเนี่ยเป็นลูกของพี่ชายอาผมส่วนมันเป็นลูกของน้องสาวลุงมันดังนั้นผมสองคนเลยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันงงไหมครับงงเหมือนกันครับผม เอาล้ครับถึงถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่สำคัญแล้วครับผมอยากจะรู้ความรู้สึกของทุกคนในเรื่องนี้ว่าใครรู้สึกยังไงบ้างเริ่มจากคุณลุงแท้ของผมดีกว่า,าคุณลุงตั้มครับครับความรู้สึกในการที่นี่มีโอกาสมาเล่นละครนะครับผมซิคคอมจากบทดราม่าเนี่ยนะครับผมต้องพลิกมาเป็นแบบบทตลกตลกซิคคอมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับจริงจริง,รงตื่นเต้นมากเลยนะ ก็แบบอยากเล่นซิคอมมานานแล้วครับแล้วที่สําคัญที่สุดเนี่ยได้เล่นกับภรรยาแสนสวยนางเอกดวงใจคุณกวางขมลชนกเนี่ยหวานใน่อไม่พอนะนองถงหวานเกียดยิ่งเลยนะคะคนอยากรู้ความรู้สึกของพี่กวางครับมันตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่นเต้นกว่าพี่ปูอีกเพราะว่าชีวิตของกวางลองสังเกตดูสิคะละครที่เขงเล่นดราม่าชีวิตเศร้าเขาน้ําตาปีเรียดผ้าถุงกระจงกระเบนวันนี้ได้เป็นคนรวยสมัยใหม่ตลกอารมณ์ดี แลได้ร่วงมงานกับทีมงานที่น่ารักอ่ะน้องพลอยครับเออบอกความรู้สึกหน่อยครับคือหนูก็ตื่นเต้นมากนะคะที่มาได้มาเล่นซิตคอมฮับปกติหนูก็เป็นเหมือนคุณแม่ค่ะคือได้เล่นแต่เรื่องดรามา่าอะไรคือทุกคนดูใจดีกับหนูแบบอบอุ่นแต่สองคนที่อะไรไม่รู้แย่ตลอดแกล้งตลอดต้องขอต้องเชไอ้ปันมันด้วยท่านมาด้วยคือโอเคครับึงว่าน้องพลอยพูดมามากพอแล้วนะครับผมผมอยากฟังคนต่อไปมากเหลือเกินครับนางเอกแสนสวยของผม ต้องบอกว่าเป็นละครเรื่องแรกของเขาแล้วก็เป็นละครซิทคอมด้วยนะครับผมขอความรู้สึกที่มีแต่ละครซิทคอมพวกนี้นะครับดีใจมากๆเพราะว่าเป็นเรื่องแรกแล้วก็เป็นซิทคอมด้วยพีนเมียเล่นเล่น <c oughs> สีแผ่นดินนะคะเดี๋ยวไซิคอมมาแล้วก็เคยทําเรื่องงานของเพลงแต่อันนี้เป็นซิทคอมก็เป็นในเรื่องของการแสดงแล้วก็ตลกตลกเนี่ยสนุกมากเลยค่ะ <c oughs> แล้วก็มาเจอกับทีมงานที่น่ารักนักแสดงที่น่ารักสนุกมากเลยค่ะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับคนต่อไปเป็นคนที่สําคัญเหลือเกินครับครับผม ตลกดาวค้างฟ้าอันดับหนึ่งตำนานอ,อันดับหนึ่งของอันดับหนึ่งเป็นตำนานของเมืองไทยครับครับผมขอเพชเชนินทร์ครับผมขอมขอนุญาตถามความรู้สึกที่มีต่อละครซิคคอมวันนี้หน่อยครับบังลักป<บ>ิดไง,งก็เลยมาขอเล่นเรื่องลูกพี่ลูกน้องมีโอกาสได้เล่นเป็นพ่อนางเอกมีที่ไหนในชีวิตเคยได้จะเป็นพ่อคนใช้โชคดีจริงๆไม่รู้เอาละครมาถึงคนสำคัญคนต่อไปเฟรมข้ามไปเลย นีกทเขาเปิดตัวใหญ่มากมันไส้ตั้งแต่ที่ติ๊กแล้วผมพูดจริงเาพูดหน่อยเขาพูดหน่อยครับผมเขาขวมรู้สึกครับผมเฟนนะครับก็ในเรื่องรับบทเป็นเจเจนะครับความรู้สึกที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ก็ก็ดีใจครับเพราะว่านี่ก็เป็นซิทคอมเรื่องแรกของผมเหมือนกันครับแล้วก็ได้มาเจอการทํางานที่มันต่างออกไปครับหลายๆอย่างก็ทุกคนอบอุ่นครับเป็นกันเองมากโอเคสุดยอดครับก็ฟังไปแล้วครับน้ำตาผมจะไหลนะครับฝุ่นเข้าพี่ ผมเียบอกว่าเด็กคนนี้มีอนาคตคึ้เอาละครับท่านผู้ชมครับผมมาถึงคนที่สำคัญที่สุดตลกที่หล่อที่สุดในเมืองไทยในตอนนี้ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเฮียหมูครับผมโอ้ยบ้าครับผมพี่ชายพี่ชายสุธิระกรงผมพี่อู๊ดเป็นต่อครับครับพอมบอกความรู้สึกตอนนี้เราไม่ใช่อู๊ดเป็นต่อแล้วเราเป็นเป็นเบิ้มเป็นเบิ้มจ่าเบิ้ม จะบ้องจับเบื่อไหร่ผมกุกเบิมกุกเบิ่มกุกเบิมเบิมครับผมครับผมบอกความรู้สึกเข้าไปครับดีใจครับดีใจมากๆได้ได้ร่วมงานกับตโน้ได้ร่วมงานกับน้องการได้ได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่ทุกคนแล้วก็มีรุ่นเล็กรุ่นอะไรครับดีใจไม่ได้ร่วมงานกับพี่หมูโอ้โหนี่ไอ้นี่ผมบอกตั้งท้งรู้ว่ามีแกนะผมไม่เล่นผมเป็นเล่นกับพวก เขียดตะปาดครั้งครกเลยทีบอกตะผมนี่ถ้าคุณบอยไม่ขอลองไว้ผมไม่เล่นนะโอ้โหที่มอยเุ็นคนเขียดเหรอครับผมเล่นบางรักมา9ปีนี่ผมสร้างแต่ผลงานดีๆมานี่คุณบอยเห็นว่าผมนี่เป็นตัวสําคัญเลยต้องเอามาเรื่องนี้เพื่อบมรอุ่มบุคุณเขาไว้โอ้โหใจหลาคุาวสำคัญมาก ครับผมพูดเลยครับเรน่องเป็นโอ้ยดีมากบ้าเปล่าตะคิวจะกินไม่ได้มีครับแล้วก็ครับผมมาถึงคนนี้ครับขาดไม่ได้ครับผมกับคนที่สวยกว่านางเอกของเราครับผมสวัสดีค่ะนี่หน่อยครับหลอดตั้งนานขอความรู้สึกนะครับผม ความรู้สึกหรอคะดีใจมากค่ะที่ได้มาเล่นละครเรื่องนี้โถดูฉัไม่ออกมันปลื้มอ่ะเพราะเป็นละครเรื่องแรกค่ะที่ได้เล่นเป็นตัวของตัวเองอะไรนี่มันหย่างหยุดอ้ยังไงครับเป็นตัวของตัวเองสวยค่ะเล่นเป็นคนสวยอยากรู้ไหมครับว่าสวยแค่ไหนก็สวยแค่มีผู้ชายมารุมจีบวะท่านผู้ชมครับก็ความสนุกหรือความวุ่นวายนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของซทคอมเรื่องนี้ ลูกพี่ลูกน้องยังไงผมขอฝากด้วยครับไปที่กันครับผมครับผมขอฝากถึงละครซีคอมเลยครับผมลูกพี่ลูกน้องครับผมต้องบอกว่าสนุกมันฮาแน่นอนนะครับผมพวกเราทุกคนตั้งใจทำมากๆครับผมแล้ววันนี้ครับเรามีตัวอย่างมาให้ชมกันครับผมไปชมกันดีกว่าครับ I loved it I loved it too ผมเป็นตำรวจงั้นผมขออนุญาตดูแบบประชาชนทั้งสองคนหน่อยครับพี่น้องกันยังไงหน้าไม่เห็นเหมือนกันเลย น้ำประุมก็ยังไม่เหมือนกันเลยเนี่ยคืออาของผมเนี่ยไปแต่งงานกับลุงของมันผมเป็นลูกของพี่ชายอาผมส่วนมันเป็นลูกของน้องสาวลุงมันดังนั้นเราสองคนเราเป็นลูกที่ลูงท้องกันงงไหมครับไม่เข้าใจเพราะว่าเมกับมันเป็นลูกที่ลู้ท้องกันโอเคไหมครับไปอังกฤษเป็นไงบ้างคะเห็นเขาบอกว่าหน้าหนาของอังกฤษนี่หิมะตกขาวพวไปหมดเหมือนในซีรีส์เกาหลีเลย ออมอยากรู้จังเลยว่าหิมะจริงๆมันเป็นยังไงคะพี่เคยจับไปแล้วไม่น่าเชื่อหิมะที่อุนกลือเย็นทุกก้อนจริงเหรอคะเ <Hey! S 1> พี่หิมะมันก็ต้องเย็นทุกก้อนอยู่แล้วสิคะพี่ตาตา This is a pencil นี่คือดินสอ This is my heart นี่คือยอดดวงใจจริมเยน,นะคะพ่อหวานมากเลยจังแม่ <c oughs> หวานพูดแม่ไม่ได้เลยนะ การค้าบถานไม่จบไม่จบให้กระหัง<าน>ไงคะคุณพ่พอ,พพอ,พพอพ่พอครัวละอบอุ่นทองไหมคะ